คว้าโอกาส ล่าอนาคต ล้วง insight ถ้าคุณคือคนที่ต้องนำองค์กร บริหาร ขับเคลื่อนธุรกิจสู่อนาคต ถ้าคุณคือคนที่ต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย วางกลยุทธ์ทั้งภาครัฐและเอกชน ถ้าคุณคือคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลง นี่คือฟอรัมแห่งปีที่คุณไม่ควรพลาดครับ จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ กับงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสาม Future Ready Thailand เศรษฐกิจไทยไล่ล่าอนาคต รวมผู้นำระดับโลกและไทยกว่า สี่สิบ คนไว้ในงานเดียว พบกับเศรษฐาทวีสิน บัณฑูรล่ำซำ เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ สุรเกียรติเสถียรไทย สุภวุฒิสายเชื้อ กอบศักดิ์ภูตระกูล พยงศรีวณิช คตยาอินทรวิชัย สมโภชอาหุไนย ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ฟาบริซิโอ ซาโคเน่ เก็บครบทุกมิติ เจาะลึกเมกะเทรนด์ สองพันยี่สิบสี่ ทั้งมิติเศรษฐกิจ พลังงาน เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม สังคม และการเมือง เจาะลึก insight อัปเดตข้อมูลล่าสุดก่อนใคร จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง แลกเปลี่ยนความรู้ ลุกวงในกับผู้นำทางความคิด ระดับโลกและไทยกว่า สี่สิบ คน เปิดโอกาสในการสร้าง Networking Community ที่รวมผู้นำและผู้ออกแบบนโยบายกว่า สามพัน คน พบกันวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัด สาม วันเต็ม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซื้อบัตร Early Bird ราคา สองพันห้าร้อย บาท ได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเท่านั้น คว้าโอกาส ล่าอนาคต ล้วง insight กับงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสาม Future Ready Thailand เศรษฐกิจไทยไล่ล่าอนาคต